สวัสดีครับคุณผู้ชมพบเจอกับผมเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโครงการดีๆที่จะมาช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศไทยของเราครับและที่สำคัญยังสามารถช่วยเพิ่มรายได้หรือมีไว้บริโภคในครัวเรือนของเราได้อีกด้วยครับคุณผู้ชมครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติปลูกไม้ผลยืนต้นครัวเรือนละหนึ่งต้นเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระชนมายุครบหกสิบพรรษานะครับและกรมส่งเสริมการเกษตรได้สนองโครงการดังกล่าวโดยขอความร่วมมือไปยังหน่วยงานในภูมิภาคเพื่อที่จะเร่งดำเนินงานนะครับโครงการปลูกไม้ผลยืนต้นครัวเรือนละหนึ่งต้นและวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดดีๆของโครงการนี้ครับ
Get some satisfaction, don't hesitate. You just gotta see that there's no time to waste.
และตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรท่านโอฬารพิทักษ์ครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านอธิบดีครับอยากให้ท่านช่วยเล่าถึงความเป็นมานะครับของโครงการเฉลิมพระเกียรติปลูกไม้ผลยืนต้นครัวเรือนละหนึ่งต้นครับ
ครับเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ มีดำริในกรณีที่สมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาท่านเองเนี่ยจะมีพระชนมายุครบหกสิบพรรษาในวันที่สองเมษายนเนี่ยก็ได้มองในเรื่องว่ากระทรวงเกษตรเองนั้นนะครับได้รับใช้สนองงานพระองค์ท่านและพระองค์ท่านมีพระกรุณามาธิคุณนะฮะต่อพี่น้องเกษตรกรและกระทรวงมาก
ครับ ครับ
ก็อยากทำโครงการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านพระองค์ท่านเองนั้นนะครับมีความรักผูกพันและให้ความสำคัญทางการเกษตรให้ความสำคัญโลกสีเขียวอะไรต่างๆเนี่ยก็เลยมองแล้วว่าการที่ให้ครัวเรือนปลูกต้นไม้
ครับ
นะฮะครัวเรือนละต้นนั้นนะครับเป็นสิ่งที่น่าสอดคล้องเพราะว่าไม้ผลที่จะปลูกนั้นส่วนหนึ่งก็จะเป็นไม้ผลที่หายาก
ครับ
พระองค์ท่านเนี่ยให้เห็นความสำคัญของพันธุกรรมพืชมากเพราะฉะนั้นพระองค์ท่านจะมีโครงการเกี่ยวกับพันธุกรรมของพืชนะฮะเพราะฉะนั้นโครงการนี้เราก็กำหนดต้นไม้ไว้ประมาณหกสิบชนิดนะฮะเป็นไม้ผลยืนต้นซึ่งส่วนหนึ่งนั้นจะเป็น ไม้ที่ที่หายากนะฮะ
ครับเช่นไม้อะไรบ้างครับท่านอธิบดีฮะ
ซึ่งคนคนที่โบราณเนี่ยนะที่ได้ยินเนี่ยนะฮะขึ้นมาแม้ทั้งเวลา เราพูดถึงนะครับมาพูด นะฮะมาพูดเนี่ยคนปัจจุบันไม่ค่อยรู้จักแล้ว
ครับ ครับ ท่านอธิบดีครับผมก็ยังสงสัยอยู่ในใจตอนนี้ว่ามาพูดคืออะไรครับ
นะครับฮะ ครับเนี่ยมาพูดจะเป็นไม้ผลยืนต้นอยู่ที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะครับ
ครับผม
หรือว่าบางที พืช พันธุ์ที่เราคุ้นเคยมากเลยเช่นชมพู่เงี้ย
ครับ
ชมพู่เพชรสายลุงเงี้ย
ครับ
นะฮะเป็นชมพู่พันธุ์พื้นเมืองเดิมที่อยู่ในทางเพชรบุรีที่มีการปลูกกัน
ครับ
นะครับหรือว่าบางทุเรียนก็มีพันธุ์เก่าๆโบราณอย่างเงี้ย
ครับ
หลายส่วนเหล่านี้ที่เป็นพันธุ์พืชเหล่านี้ลังแขเองอะไรเองนะครับ
ครับ โอ้ล้วนแล้วแต่เป็นพันธุ์พืชหายากทั้งสิ้นเลยนะครับ
ฮะ เป็นพันธุ์พืชที่ มันควรต้องปลูกแต่การปลูกเนี่ยนอกจากอนุรักษ์พันธุกรรมตรงนี้แล้ว
ครับ
ก็เท่ากับช่วยยังไงนะครับ ที่ต้องการให้ท่านเองอยากให้เราปลูกต้นไม้เหล่านี้ ไว้นะครับบริโภคในครัวเรือน
ครับ
ตรงนี้จะช่วยอะไร
ไม่ต้องไปซื้อทาน
ตรงนี้ช่วยอะไรครับ
ครับ
ก็เหมือน เศรษฐกิจพอเพียงก็คือลดรายจ่าย
ครับ
ให้พี่น้องเกษตรกรให้พี่น้องประชาชนทั่วไป และขณะเดียวกันนั้น ต้นไม้พวกนี้ที่เราเรียกว่าไม้ผลยืนต้นน่ะก็เหตุผลก็คืออะไร เพราะว่าพวกไม้เหล่านี้นั้นจะให้ร่มเงาสีเขียวลดภาวะโลกร้อนนะครับ
ครับ
ไม่ใช่เราปลูกข้าวโพดหรือปลูกอะไรต่างนะฮะ
ครับ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่เรามองแล้วว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้สัมพันธ์กับสิ่งที่พระองค์พยายามจะผลักดันอยู่
ครับ
นะฮะ เราก็เลยรวบรวมสิ่งนี้มา สร้างเป็นโครงการนะฮะที่ปลูกไม้ผลยืนต้นนะฮะเฉลิมพระเกียรติครัวเรือนละต้น
ครับผม
นะฮะเกิดขึ้นมาโครงการได้ความร่วมมือดีมากเพราะจริงๆวิธีการโครงการนี้นะครับต้องเรียนว่า
ครับ
เราให้กับทุกคนนะไม่ใช่เกษตรกร
ครับประชาชนทั่วไปคนที่สนใจครับ
มันจะมีข้อมูลใช่ ใช่ต้องมีข้อมูลดูนะฮะ
ครับ
พี่น้องเนี่ยฮะต้องดูว่ามันมีทั้งหน่วยงานราชการ
ครับผม
นะครับโดยเฉพาะพี่น้องกระทรวงเกษตรเนี่ยหน่วยราชการต้องร่วมมือร่วมใจกันปลูก
ครับผม
และขณะเดียวกันเกษตรกร และเราเองก็ให้ปลูกกันทุกจังหวัดทั่วประเทศเนื่องจากว่าเรามีงานที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรประชาชนทั่วประเทศ
ครับ ครับ
เราตั้งโจทย์หกล้านต้น
ณณตอนตอนต้นนี่หกล้านต้น
เหตุผลที่ ฮะ ฮะชื่อโครงการเลยหกล้านต้นเพื่อสอดคล้องหก
ครับผม ครับ
หกสิบพรรษา
สอดคล้องกับที่ท่านพระชนมายุครบหกสิบพรรษาครับผม
ฮะ ใช่หกสิบพรรษา แต่พอหกล้านต้นเนี่ยนะฮะเราให้คนล้านต้นเนี่ยเราไม่ได้ทำในโครงการปลูกป่า
ครับ ครับ
แต่เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยที่ผมเรียน
แตกต่างกับโครงการปลูกป่ายังไงครับ
อ่าพอเรียนดูวัตถุประสงค์เมื่อกี้เราจะเห็นแล้วนะครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผูกพันกับองค์เพราะว่าท่านต้องอนุรักษ์พันธุกรรมท่านรักต้นไม้เพราะฉะนั้นการปลูกของเราเองเนี่ยเราให้ทุกคนปลูกแบบเป็นเจ้าของรักดูแลทนุถนอม
ครับ ครับเหมือนเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวว่างั้นเถอะครั่บ
นะครับขึ้นมา ใช เพราะฉะนั้นระบบมันก็จะมีอะไรฮะระบบก็มีการที่ให้เขาให้เราปลูก
ครับผม ครับ
ปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเราเหมือนเจ้าของต้นไม้ตรงนั้นจะปลูกที่ใดก็ตาม
ครับต้องดูแล ครับ
ปลูกที่ใดก็ตามต้องดูแล และขณะเดียวก็ถือโอกาสเหมือนกับบันทึกรายงานต่อพระองค์ท่าน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะมีระบบแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันก็คือในโทรศัพท์เนี่ยนะครับเราสามารถโหลดโปรแกรมอ่าโปรแกรมนี้ได้
ครับ สะดวกสบายเลยอยู่ที่ไหนก็สามารถเช็คดูได้ครับ
ในโปรแกรม True นะ
แอปพลิเคชันชื่ออะไรครับท่านอธิบดีครับ
ฮะ WeGrow นะฮะ WeGrow ฮะซึ่งซึ่งเราสามารถเข้าไปแอปตรงนั้นได้
WeGrow ครับผม ครับไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่ายช่วงนี้พี่น้องประชาชนใครอยากจะปลูกนะฮะท่านปลูกได้แล้วเข้าท่านเข้าไปในโปรแกรมนะฮะไปแอปนี้
ครับ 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 ไปดาวน์โหลดกันนะฮะ
นะครับอ่าดาวน์โหลดมาแล้วท่านก็
WeGrow
ถ่ายรูปนะฮะขึ้นมาจากโทรศัพท์นะฮะมันก็จะเข้ามาแอปในส่วนนี้เองที่เรารายกราบทูลรายงานพระองค์ท่านนั้นท่านก็สามารถดูได้ว่านะฮะใครจะปลูกต้นไม้อะไรที่ไหนอย่างไรใช่ครับ
ครับ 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 พระองค์ท่านก็ได้ทอดพระเนตรด้วยนะครับ ครับ
ซึ่งต้องเรียนตรงนี้ว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นโครงการที่ สร้างการมีส่วนร่วมอย่างดี
ครับผม
นะฮะและมีความหมาย
ครับ
นะฮะอย่างอย่างลึกซึ้งนะครับที่อยากจะเชิญชวนทุกคนด้วย
ครับ ครับท่านครับหากคุณผู้ชมดูอยู่ตอนนี้นะครับแล้วสนใจ
ครับ
อยากจะได้พันไม้ไปไปปลูกเนี่ยนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ครับ ครับในส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของทางราชการเองจะมีหน่วยงานพันไม้อยู่เยอะนะครับในส่วนของทางกรมส่งเสริมการเกษตรก็จะมีเขาเรียกว่าศูนย์ส่งเสริมพัฒนาอาชีพการเกษตร
ครับ
แล้วก็ทางกรมวิชาการเกษตรเองนะฮะก็จะมีพันศูนย์วิจัยของกรมวิชาการเกษตร
ครับ
รวมทั้งขณะเดียวกันในหน่วยงานอื่นของทางราชการก็มีซึ่งเราสามารถไปขอพันไม้เหล่านั้นมามามาได้
ครับ ใกล้บ้านที่ไหนก็ไปติดต่อขอที่นั่น
นะครับ อ่าส่วนหนึ่งแต่ผมเรียนจริงว่าต้นไม้ที่ครัวเรือนนะหนึ่งต้นหนึ่งจริงเจตนารมณ์ไม่ใช่ต้องให้พี่น้องเกษตรกรมาเที่ยวขอพันไม้อย่างนี้แหละครับ
ครับ ครับผม
ยิ่งอยากให้พี่น้องเนี่ยสนใจจะมีพันไม้อยากปลูกต้นอะไรนะครับเพาะเข้ามาก็ได้หนึ่งต้นสองต้นให้ลูกหลานเพาะข้างบ้านนะครับ
อ๋อครับผม ครับผม
หรือแบ่งปันกันเองในชุมชน
ครับ
นะครับปลูกเลยเพราะแม้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นการแสดงความรักผูกพันในการปลูกต้นไม้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ปลูกเพราะบอกมัวรอหาให้คนแจก
ครับ ครับก็ไม่ได้สักที
คงไม่ใช่คงไม่ใช่โจทย์ฮะ
ครับผม
นะครับเพราะเราไม่ได้ปลูกเป็นร้อยๆต้นนะฮะประชาชนครับ
ครับ ท่านครับโครงการนี้จะให้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนยังไงบ้างครับ
โครงการนี้จะให้ประโยชน์พี่น้องประชาชนนะผมว่าเบื้องลึกเลยนะครับอันหนึ่งก็คือการสร้างความรัก นะฮะรักในอะไรรักในต้นไม้นะฮะรักในต้นไม้เห็นความสำคัญของธรรมชาติเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะครับสร้างความผูกพันของครอบครัวนะครับแล้วผมว่าสิ่งต่อมาคือนำไปสู่ความภาคภูมิใจให้กับทุกคนที่ได้มีโอกาสนะครับที่ได้สนองความรู้สึกต่อพระองค์ท่าน
ครับ
ที่ท่านเองนะมีเมตตาต่อพวกเราต้องเรียนตรงๆนะฮะโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งเลยนะครับท่านดูแล งานการเกษตรเนี่ย นะครับด้วยความที่ท่านเห็นว่าเกษตรนี่มีความสำคัญต่อพี่น้องประชาชนคนไทยเพราะไทยเป็นประเทศการเกษตรนะครับท่านก็ดูแลมาตลอดเวลานะฮะอย่างยาวนานเนี่ยผมคิดว่าทุกท่านทุกส่วนเนี่ยนะครับ
ครับ
น่าจะแสดงถึงนะครับ
ครับ
ความรักผูกพันของเราครับรู้สึกที่ จะตอบแทนเทิดพระเกียรติของท่านทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับปลูกต้นไม้
ครับ
นะครับปลูกต้นไม้นี้นะครับไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะครับแล้วได้กับตัวท่านเองอีกด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นและผมเชื่อว่าจริงๆแล้วในที่บอกว่าคนละต้นนะครับมีลูกห้าคนก็ให้ปลูกทั้งห้าต้นนะฮะ
ได้กับส่วนรวมด้วย ครับ ครับผม
นะครับมีพี่น้องกี่คนก็ช่วยกันปลูก
ครับ
แล้วสิ่งที่ท่านได้คือท่านได้อย่างทั้งหมดนะครับปลูกต้นไม้ไม่เคยขาดทุนฮะ
ครับ ครับผม
นะครับ
ซึ่งมาถึงวันนี้นะทะลุไป สอง ล้านกว่าต้นแล้วนะครับ ที่เกินจากยอดมาท่านคาดว่าถึงสิ้นปีเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ฮะ เอ่อก็แน่ใจได้เลยครับว่าคงไม่ต่ำกว่าสิบล้านต้นขึ้นแหละฮะ
ตัวเลขน่าจะประมาณสักเท่าไหร่ฮะ ครับโหเป็นตัวเลขที่น่าชื่นใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
นะครับ ครับ ครับตัวเลข
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะวันนี้ที่เราปลูกแล้วส่วนหนึ่งอาจจะมีบางส่วนที่รอรายงานอยู่
ครับ ครับ
และที่เข้าแอปไปแล้วสี่ล้านกว่าต้นเนี่ยนะฮะเมื่อกี้ที่ว่าเนี่ยนะ
ครับ
แต่ส่วนจริงๆขึ้นมาขอให้ทุกคนได้ลงมือทำ
ครับ
นะฮะขอให้ทุกคนได้สัมผัสนะฮะแล้วทุกคนจะรู้คุณค่าที่พระองค์มีต่องานการเกษตรและทุกคนก็จะรักผูกพันการเกษตรและผมเชื่อว่าถ้าคนได้ปลูกต้นไม้ทุกคนจะรักประเทศไทย
ครับผมปิดท้ายครับ
ครับ
อยากให้ท่านฝากเชิญชวนนะครับ คุณผู้ชมทางบ้าน
ครับ
หันมาปลูกต้นไม้กันครับ เชิญครับ
ครับก็จะฝากเรียนทุกคนนะครับไม่ว่าพี่น้องเกษตรกรนะหรือว่าประชาชนทั่วไปที่อยู่ตามบ้านเรือนนะครับต้นไม้นะครับให้ชีวิตเรา นะครับคนคนเราเนี่ยห่างต้นไม้ไม่ได้หรอกครับนะฮะเพราะฉะนั้นผมเองต้องเรียนว่าวันนี้เป็นโอกาสนะครับนอกเหนือจากให้ความสำคัญแล้วบางทีท่านมีโอกาสโอกาสที่ได้ปลูกต้นไม้วันนี้ท่านปลูกต้นไม้โดยเห็นคุณค่าของต้นไม้เห็นคุณค่าประโยชน์กับประเทศชาติและสังคมและครอบครัวและท่านก็มีโอกาสพิเศษในการเทิดพระเกียรติแก่พระองค์ท่านนะฮะขอบคุณแต่พระองค์ท่านที่ได้มีเมตตาต่อเราพสกนิกรชาวไทยมาโดยตลอดครับ
ครับผมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านโอฬารพิทักษ์อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นอย่างมากเลยนะครับที่มาแนะนำอีกหนึ่งโครงการดีๆที่จะมาช่วยส่งเสริมนะครับให้คนไทยทุกคนมีหัวใจ
ครับ
ที่จะรักต้นไม้มากขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศไทยของเราครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
Lately, I've been stuck imagining.
โครงการเฉลิมพระเกียรติปลูกไม้ผลยืนต้นครัวเรือนละต้น นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่จะมาช่วยส่งเสริมให้ประชาชน รู้จักการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้น และเมื่อปลูกแล้วอย่าลืมที่จะดูแลรักษาด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ปลูกไม้ผลยืนต้น สามารถติดตามความก้าวหน้าผ่านทางแอปพลิเคชัน WeGrow ซึ่งคุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ